สวัสดีครับมื้อนี้มีเทคนิคดีๆ วิธีดีๆกับสูตรกำจัดและไล่แมลงครับ เนี่ย ปลูกผักแล้วหลังบ้าน บ่อยากให้มีแมลงมารบกวนหรือว่ามีแล้วเราอยากฉีดแล้วก็ไล่เขาแบบปลอดภัยนะครับผมมีวิธีดีๆครับ ใส่เพียงช้อนเดียวครับสามารถกำจัดและไล่แมลงเนาะ แบบ เฮ็ดให้แมลงเขาตายได้เลยครับผม กับของที่หาง่ายที่สุดเลยครับเพียง1ช้อนก็สามารถกำจัดได้ นั่นก็คือ พริกไทยครับไปเบิ่งกันเลยครับว่า มีวิธีและขั้นตอนในการทำอย่างไรครับ ใช้และปลอดภัย กับ คนกินและคนใช้ครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับมารับชมกันเลยครับ สิ่งที่ผมว่านี้ก็คือ พริกไทยเม็ดครับผม ใส่เพียง1ช้อนครับ ในตัวของพริกไทยเม็ดนี่เขาจะมี เป็นสารชนิดหนึ่งนะครับที่ไปยับยั้ง การย่อยอาหาร และทั้งมีทั้งแบบกลิ่นฉุน ครับ สามารถกำจัดและก็ไล่แมลงได้นะครับเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น น้ำส้มควันไม้นะครับเนาะอันนี้ตัวผมมักพิเศษก็คือ น้ำส้มควันไม้หมักกับเปลือกไข่ครับ ก็เป็นทั้งไล่แล้วก็ซอยดึง สารอาหารธาตุแคลเซียมนะครับออกจากเปลือกไข่แบบบำรุงผัก ในสวนของเฮาได้ครับ แล้วก็จะเป็นซันไลท์นะครับเป็นสารจับใบเนาะเวลาเฮาฉีดพ่นครับ ขั้นแรกนะครับผมเฮาก็มาทำการเนี่ยครับ ทุบ หรือตำให้ละเอียดนะครับเนาะ นี่ซึ่งผมก็ได้เตรียมไว้แล้วเนาะ เนี่ย เป็น จำนวน1ช้อนครับผม อันนี้คือสำหรับใส่ใน ขวดฟอกซี่นะครับเนาะเนี่ยขวด น้ำ1ลิตรครับผมโอเคครับเทลงไปเลย นะครับคน คนให้เข้ากันเลยครับ สังเกตได้ว่าในตัวของพริกไทยเนี่ย จริงๆสิใส่เป็นแบบพริกไทยผงอะไรได้ครับ แต่ว่าผมเน้นคือใส่แบบ พริกไทยเม็ดดีกว่าเนาะกลิ่นฉุนเขาแบบสิแห้งกว่าเนาะรุนแรงแล้วก็ทำให้แมลงนี่หนีและก็ตายได้ครับผม เนี่ยครับสิ่งต่อมาก็คือสิใส่เนี่ย น้ำส้มควันไม้ ครับ ตัวนี้นะครับ จะเทอยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผม โอเค2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวนะครับจะเทใส่ก่อน2ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1ลิตรครับอันนี้เป็นสูตรในสวนปิ่นปันเกษตรที่ใส่นะครับเนาะ นะครับผสมลงไปเลย ครับ นี่ นี่ก็เป็น 2ครับผมแล้วคนให้เข้ากัน ตัวนี้นะครับที่หลังจากที่เราละลายทิ้งไว้ครับ พริกไทยน้ำส้มควันไม้ ละลายทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณ10นาทีครับเท่ากับจี เนี่ยครับ เติมสารจัดใบก็คือ ซันไลท์ครับผม เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการคนเนาะ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ10นาทีครับ โอเคครับหลังจากครบ10นาทีเนาะ เราก็จะทำการมากรองครับ เพราะว่ากันเอาสิใส่ไปเลยมันสิตันตอนฟอกซี่เขาเนาะ กรองเอาเฉพาะน้ำเนาะครับเนาะ สูตรนี้รับรองครับ หนอนมดนี่ ตายชั่วครับ ถึงตัวที่สิตายซาก็มันก็สิไปแบบ ทำลายระบบการย่อยอาหารเนาะซุ่มหนอนซุ่มหยังเขาก็สิค่อยๆตายไปเองครับ ขอเน้นย้ำนะครับตัวนี้เฮ็ดแล้วใส่เลย ก็คือบ่สามารถเก็บไว้ได้เนาะครับเนาะ เฮ็ดทำแค่พอใช้ครั้งต่อครั้งเนาะ เนี่ยครับโอ้กลิ่นแห้งคักขนาดเลยครับพริกไทย เนี่ย โอเค ได้แล้วครับนี่ โอเค หลังจากกรองแล้วก็จะเป็นนี่ครับ น้ำเขาจะสีเข้มขนาดเลยครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวใส่ขวดฟอกซี่แล้วก็ ไปทำการฉีดครับ เทลงไปเลยนะครับ โอ้เทเหีย โอเคครับ แล้วก็ทำการปิดฝาครับ ปิดฝา โอเคครับเรียบร้อยครับไปฉีดกันเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการฉีดครับ สำหรับการฉีดเนาะผมเน้นให้เป็นช่วง เย็นๆเนาะครับเนาะช่วงหัวค่ำหรือว่าเป็นช่วงเช้าๆนะครับเนาะช่วงที่แดดยังไม่ร้อนครับ ก็ไล่ฉีดตามใบไปเลยแบบนี้เลยครับ นี่เป็นแปลงคะน้าที่ผมปลูกไว้ ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ ผมฉีดประจำนี่สังเกตว่า สิบ่ค่อยมีแมงมารบกวนเนาะเขาได้กินชุนแล้วเขาก็สิหนีไป นะครับฉีดให้ทั่วเลยครับ ตัวนี้เลย มะเขือก็คือกันครับนี่ นะครับฉีดได้เลยครับ ฉีดเว้นกัน ประมาณ 2-3 มื้อเนาะครับเนาะ แล้วก็เว้นไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาซ้ำอีกเทื่อนึงครับ ทิ้งระยะประมาณสัก3วัน ถึง1อาทิตย์นะครับ โอเค สังเกตว่านี่ครับ ติดหน่วยแล้วครับเนี่ย ต้นมะเขือ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับ FC ช่องปิ่นปันเกษตรครับ ทดลองไปใส่ได้ครับกับสูตรเนี่ยครับพริกไทยเม็ดครับฉีดนี่ซอยให้ต้นไม้นี่สวยงามใบบ่ถูกแมงรบกวนหนอนเพลี้ยหยังก็สิตายไปครับเห็นบ่ใบผักในสวนผมนี่เขียวสดใสอีหลีครับ นี่สังเกตเบิ่งแบบใกล้ๆเลยครับนี่แถมเราได้สูตรแบบผสมน้ำส้มควันไม้บวกกับเปลือกไข่เนาะมันก็จะเป็นแคลเซียมนะครับเนาะเสริมให้ธาตุแคลเซียมให้ผักกรอบต้นใหญ่ไวเร่งการเจริญเติบโตครับจั่งใดก็ฝากเพื่อนๆครับทดลองเฮ็ดดูกันนะครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปดีๆสไลด์ดีๆครับกับของใช้ในครัวเรือนเฮานี่แหละครับมาเฮ็ดปลอดภัยทั้งกินปลอดภัยทั้งคนใช้ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ